จัดชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรนะคะ ชุดนี้จะส่งลูกค้าจังหวัดตรังนะคะ ลูกค้าจัดไปแบบครบชุดนะคะ งบไม่เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ได้ไปตั้งแต่ชุดเพลา ชุดแหนบ ล้อ ชุดเกียร์ฝาก แล้วก็ชุดเบรกอเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้ถือว่าครบเซตเลยนะคะ พร้อมนำไปประกอบได้ทันทีนะคะ ลูกค้าจัดไปเป็นล้อขอบ สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นยางดอกก้างปลาเบอร์ หกจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบสี่ นะคะ จัดไปพร้อมกับกระทะเหล็กระยะห่างรูน็อต สี่ รู หนึ่งร้อย นะคะ วัดกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตนะคะหน้ากว้างของกระทะแบบนี้นะคะ จะกว้างอยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ ซึ่งสามารถใช้กับยางเบอร์ หกจุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สิบสี่ ได้พอดีกันนะคะ ถัดมาทางด้านนี้นะคะ จะเป็นชุดเกียร์ฝากนะคะ ลูกค้าจัดไปเกียร์ฝากแบบมีสโลนะคะ เป็นแบบรูแกนสเตอร์ สิบเจ็ด มิลลิเมตรแบบนี้นะคะ จัดไปพร้อมกับตัวสโลหน้าเพลานะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานกันได้เลยนะคะ ยอยแถมไปให้กับเกียร์ฝากแล้วเสียบเข้ากับตัวสโลหน้าเพลานะคะ ต่อจากสโลหน้าเพลานะคะ ก็จะเป็นส่วนเสริมนะคะ เป็นยอยไซส์ ยี่สิบ มิลคู่กับบูชไซส์ ยี่สิบ มิลนะคะ เวลาเราวางตำแหน่งนะคะ เราก็จะเรียงไปแบบนี้เลยนะคะ เอาเกียร์ฝากประกบเข้าข้างเครื่องยนต์ต่อไปด้วยตัวสโลหน้าเพลานะคะ ต่อไปที่ยอยแล้วก็บูชนะคะ ต่อจากบูชก็จะไปที่ตัวแป้นเพลากลางนะคะ ที่เราขันยึดติดไปกับลูกเฟืองเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าจัดไปนะคะ ตัวนี้เป็นเพลาท้ายซูซูกินะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้นะคะ วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ไซส์เดียวกันกับเพลาท้ายไดฮัตสึ เอส สองร้อย นะคะ ตัวนี้สำหรับเพลาท้ายเส้นนี้มีสายเบรกมือติดไปด้วยนะคะ ทางร้านจัดไปให้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกนะคะ ระบบน้ำมันนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแป๊บเบรกที่มาจากเก่าญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าสามารถเดินเบรกระบบน้ำมันใช้งานได้เลย ส่วนสายเบรกมือค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการใช้สายเบรกมือนะคะ ก็ไปต่อคันดึงเบรกมือนะคะ แล้วก็ดึงสายตัวนี้เอาออกมาใช้ได้เลยนะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ ด้านในทั้งทั้งสองด้านของดุมเบรกนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินชุดเบรกนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะแต่เราจัดไปพร้อมกับชุดเบรกอเนกประสงค์ทางด้านนี้นะคะ เป็นครบชุดนะคะ ตั้งแต่ตัวแม่ปั๊มนะคะ ขายึดแม่ปั๊มนะคะ ตัวลูกปืนนะคะ ขาเหยียบอเนกประสงค์ สามทางเบรกแป๊บทองแดงนะคะ ตัวนี้ครบชุดเลยนะคะ ลูกค้าไปติดตั้งนะคะ ทำขาเบรกนี้นะคะ เบรกเหมือนกับรถยนต์ทั่วไปเลยนะคะ มีกระปุกน้ำมันเบรกแบบนี้ ต่อไปที่สามทางเบรกนะคะ เข้ากับที่แป๊บเบรกที่เพลาท้ายแบบนี้ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นแหนบใหม่นะคะ แหนบใหม่ระยะความยาวของแหนบนะคะ วัดจากกึ่งกลางหูแหนบถึงกึ่งกลางหูแหนบค่ะ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ เราจัดไปให้พร้อมกับส่วนควบครบชุดเลยนะคะ แล้วก็รายการสุดท้ายค่ะจะเป็นโช้คใหม่นะคะ เค วาย บี นะคะ ลูกค้าซื้อครบชุดกับเราแบบนี้ เราแถมตัวหูโช้คไปให้แบบนี้นะคะ ลูกค้าไปเชื่อมนะคะ ยึดติดได้เลยนะคะ เพื่อทำหูโช้คตั้งตำแหน่งของตัวโช้คหลังแล้วก็แหนบให้เหมาะสมกันนะคะ จัดไปครบชุดแบบนี้นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้าไม่เกิน สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ครบชุดพร้อมใช้งานนำไปประกอบได้เลยนะคะ สินค้าสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจัดเซตไปแบบนี้เหมือนกันนะคะ อยากได้ล้อแบบนี้หรืออยากได้เป็นล้อโตนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ราคาแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ สนใจทักแชททางร้านได้เลยนะคะ